Bitcoin ดิ่งลึกแค่ไหนเจาะลึกสถานการณ์ Bitcoin ในช่วงดอกเบี้ยสหรัฐขาลง สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนและผู้ที่ชื่นชอบในโลกของคริปโตเคอเรนซีทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ของ Bitcoin กันแบบไม่มีกักพร้อมวิเคราะห์เชิงลึกในหลายมิติใครอยากรู้ว่าอนาคตของ Bitcoin จะเป็นอย่างไรวิดีโอนี้มีคำตอบครับแต่ก่อนอื่นขอเตือนกันไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาในวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและให้ข้อมูลเท่านั้นไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการลงทุนใดๆการตัดสินใจลงทุนต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยสถานการณ์ Bitcoin ในตอนนี้หลายคนอาจจะกังวลกับราคาของ Bitcoin นะครับซึ่งถ้าดูตามกราฟที่ผมโชว์อยู่นี้ด้านขวามือนะคือราคาของตัว Bitcoin ในปีนี้นะครับส่วนด้านซ้ายมือคือราคาของตัว Bitcoin ในปี 2019 นะครับเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆฟังนะว่ามีความเหมือนกันอย่างไรบ้างนะครับ ในตอนนี้นั้นเนี่ยBitcoin นะครับก็เรียกว่าปฏิเสธหรือว่า reject นะแนวรับนะครับจากเส้นค่าเฉลี่ย 20 สัปดาห์นะซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนักนะและยิ่งน่าสนใจไปอีกนะครับเมื่อรูปแบบราคาในตอนนี้มีความคล้ายคลึงกันกับรูปแบบราคาในปี 2019 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย Bitcoin ในปี 2019 ก็เผชิญกับช่วงเวลาขาลงอย่างหนักเหมือนกันนะ ตอนต้นปีหลายคนนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่เชื่อนะครับว่ารูปแบบในราคาในปี 2019 นั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นอีกครั้งนะเพราะมองว่าปีนี้เป็นปี halving นะครับซึ่งตามประวัติศาสตร์แล้วนั้นเนี่ยหรือว่าตามข้อมูลในอดีตก็มักจะเป็นปีที่ Bitcoin มีราคาพุ่งสูงขึ้นนะแต่ตอนนี้เริ่มมีคนเห็นด้วยกับแนวคิดนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกลายเป็นความสงสัยนะครับที่น่าติดตามอย่างมากนะครับเทรนขาลงของ Bitcoin อาจกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปเร็วนี้หรือไม่นะครับหรือว่าปีนี้จะแตกต่างจากปี 2019 หรือเปล่านะครับในปี 2019 นั้นเนี่ยเราจะเห็นนะว่าจุดต่ำสุดของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยเกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลาที่ fed นั้นเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยลงถึงประมาณ 75 basis point นะเส้นสีน้ำเงินก็คือเส้น Fund Fed Rate นะครับจะสังเกตเห็นนะเฟดมีการลดดอกเบี้ย 1 ครั้ง 2 ครั้ง ครั้งที่3นะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ครั้งที่ 3 ผ่านไปสักประมาณเกือบเดือนนะ Bitcoin ถึงอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับถ้าไม่นับในช่วงโควิดตรงนี้นะซึ่งถ้าเกิดเราวัดจากจุดที่มีการลดดอกเบี้ยนะครับจนถึงจุดที่ Bitcoin ทำจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสัก 23 สัปดาห์นะ ซึ่งถ้าซ้ำๆนะถ้า fed มีการลดดอกเบี้ยในช่วงวันที่ 18 เดือนกันยายนนะครับที่จะมีการประชุม fed นั้นเนี่ยถ้าเกิดวัดไปตรงนั้นอีกประมาณสัก 23 สัปดาห์นะครับก็จะ ไปตกที่ประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 เลยนะครับ จริงๆแล้วนั้นเนี่ยก็คือ เป็นการลดดอกเบี้ย 3 ครั้งนะในช่วงปี 2019 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูการประชุม FOMC ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นั้นเนี่ยก็จะมีอีกครั้งก็จะเหลืออีกประมาณ 3 ครั้งนะก็คือเดือนกันยายน เดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดลดครั้งละ 0.25 หรือ 25 basis point นั้นเนี่ยก็จะประมาณสัก 75 basis point นะ ก็จะเป็นจุดเดียวจุดที่น่าสนใจนะครับที่อาจจะเป็นจุดต่ำสุดนะของตัว Bitcoin ก็เป็นได้นะครับในช่วงโดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ และนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนดูนะสำหรับการเปรียบเทียบนะระหว่างปี 2024 นะครับกับปี 2019 นะในปี 2024 นั้นเนี่ยจากจุดสูงสุดนั้นเนี่ย ลงมาถึงจุดต่ำสุดนะครับ ย่อตัวต่ำมาประมาณสัก 52% นะ ซึ่งถ้าไม่นับช่วงโควิดในเดือนมีนาคมปี 2020 นะครับแล้วถ้าเกิดทำซ้ำนะตอนนี้นั่นเนี่ย Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมาแล้วนะประมาณสัก 33% นะตรงไส้เทียนตรงนี้นะครับดังนั้นถ้าเกิดย่อตัวต่ำลงมาในระดับประมาณสัก 52% นั้นเนี่ยก็จะเป็น อยู่ในระดับประมาณสัก 38,000 เลยนะประมาณสัก 30,000 ปลายๆนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่า fed ลดดอกเบี้ยแล้วนั้นเนี่ย Bitcoin จะพุ่งขึ้นเลยนะ ในระดับประมาณสัก 75 basis point นั้นเนี่ยเป็นจุดที่มีนัยสำคัญนะครับที่อาจจะประเมินได้ว่าเป็นจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำซ้ำ 100% เหมือนในปี 2019 นะครับแต่จนถึงตอนนี้เนี่ยดูเหมือน pattern จะยังคล้ายกันอยู่นะระหว่างปี 2024 และปี 2029 นะครับ นอกจากนี้แล้วนั้นเนี่ยเรายังมีสัญญาณเตือนนะจากราคาทองคำนะครับที่ เรียกว่าก็พุ่งทะยาน ขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะซึ่งถือเป็นสัญญาณ Risk Off ในโลกคริปโตนะก็ หมายความว่านักลงทุนกำลังมองหาสินทรัพย์ปลอดภัยและทองคำก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเมื่อย้อนกลับไปดูในอดีตเราจะเห็นว่าทุกครั้งที่ราคาทองคำพุ่งทะลุกรอบแนวต้านนะอย่างเช่นในปี 2019 นะครับก็คือมีการพุ่งทะลุนะครับเส้นสีม่วงนั่นเนี่ยก็คือราคาทองคำนะทะลุ แนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนั้นเนี่ย ก็จะเป็นช่วงนะที่ Bitcoin นั้นเนี่ยอยู่ในจุดสูงสุดในช่วงกลางวัฏจักรหรือว่า Mid Cycle Top นะครับ และดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นซ้ำๆกันเหมือนกันนะที่ทองคำทะลุแนวต้านตรงนี้นะ Bitcoin ก็ทำจุดสูงสุดนะเส้นสีม่วงคือราคาทองคำส่วนแท่งเทียนนั้นเนี่ยก็คือ ราคาของตัว Bitcoin นะครับ ซึ่งการที่ราคาทองคำพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วอาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่านักลงทุนกำลังสูญเสียความมั่นใจในตลาดคริปโตนะและหันไปลงทุนในทองคำแทนนะซึ่งอาจจะส่งผลให้ราคา Bitcoin ยังอยู่ในช่วงขาลงต่อไปนะครับนอกจากนี้เรายัง ต้องจับตาดูเรื่องของนโยบายทางการเงินโดยเฉพาะอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกานะเพราะแม้ว่าจะมีการคาดการณ์ว่า fed จะเริ่มลดดอกเบี้ยแต่ Bitcoin ก็ยังคงอยู่ในช่วงขาลงอยู่นะครับและอาจจะ ต้องเป็นแบบนี้ต่อไปจนกว่า fed จะมีการลดดอกเบี้ยอย่างมีนัยสำคัญนะถ้าเราวิเคราะห์จากข้อมูลในอดีตอย่างที่แชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆเห็นการลดดอกเบี้ยในอัตราระดับ 75 basis point นั้นเนี่ยเป็นจุดที่น่าจับตามองนะครับหรืออาจจะต้องการลดมากกว่านั้นนะถึงจะกระตุ้นให้ราคา Bitcoin กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับ และสิ่งที่น่าสนใจข้อมูลหนึ่งในช่วงที่ Bitcoin ย่อตัวต่ำลงนั้นเนี่ยเราก็จะมักเห็นการไหลเข้าของเงินทุนไปสู่ stable coin นะครับ เรียกว่าขายออกมานะเป็น stable coin ด้วยนะแล้วก็มีเงินทุนจากข้างนอกไหลเข้ามาด้วยนั้นเนี่ย stable coin ซึ่งเป็น cryptocurrency ที่มีค่าผูกติดกับสินทรัพย์อื่นๆ เช่น อย่างที่ผมแชร์หน้าจออยู่ตอนนี้นั้นเนี่ยเป็น stable coin dominant นะ เป็นตัว USDT dominant นะครับมีค่าอยู่ที่ประมาณสัก 5.83% นะ ซึ่งนักลงทุนนั้นเนี่ยก็มองว่า stablecoin มีความเสี่ยงต่ำกว่า Bitcoin และ altcoin นะครับดังนั้นการติดตามปริมาณการซื้อขายหรือว่า stablecoin dominant หรือสัดส่วนตลาดของ stablecoin นั้นเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของตลาดคริปโตได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับอย่างในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าตัว stablecoin dominant นะครับซึ่งแสดงในรูปกราฟที่เป็นแท่งเทียนนั้นเนี่ยแตะเส้น trend line ข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็จะมาจุดที่เป็น Bitcoin ทำจุดสูงสุดนะครับ ล่าสุดนั้นเนี่ยตัว Bitcoin Stablecoin Dominance แตะนะครับที่เส้น trend line ข้างล่างตรงนี้ในช่วงเดือนมีนาคมปี 2024 นะก็มาจุดสูงสุดนะของตัว Bitcoin ในช่วงนั้นด้วยนะที่ประมาณสัก 60,700 เหรียญ 67,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับหลังจากนั้นตัว Stablecoin Dominance เนี่ยก็พุ่งขึ้นไปนะ ในอดีตที่ผ่านมาเราจะสังเกตเห็นนะว่าจุดที่ Stablecoin Dominance นั้นเนี่ยอยู่ในจุดที่สูงที่สุดนั้นเนี่ยก็คือจะอยู่ในค่าที่ประมาณสัก 40% เหนือเส้น 20 weekly moving average นะครับตอนนี้นั้นเนี่ยตัว Stablecoin Dominance อยู่เหนือเส้น 20 weekly moving average ประมาณสัก 17% นะ ถ้าอ้างอิงตามข้อมูลในอดีตนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่ยังจะพุ่งขึ้นไปได้อีกอยู่นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆดูวันนี้ครับการวิเคราะห์ Bitcoin ในคลิปนี้นั้นเนี่ยก็อยากจะนำเสนอข้อมูลในหลายมิตินะไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์เชิงเทคนิคการเปรียบเทียบวัฏจักรในอดีตรวมถึงปัจจัยด้านเศรษฐกิจมหภาคนะครับเช่นอัตราดอกเบี้ยนะเราได้เห็นว่า Bitcoin มีความสัมพันธ์กับสินทรัพย์อื่นๆนะเช่นทองคำและอัตราดอกเบี้ยของทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับนอกจากนี้เรายังเห็นความคล้ายคลึงของรูปแบบราคาของ Bitcoin ในช่วงปัจจุบันนะครับกับในปี 2019 ด้วยนะอย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องไม่ลืมว่าตลาดคริปโตมีความผันผวนสูงอยู่นะและอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ และนี่ก็คือบทสรุปของสถานการณ์ Bitcoin ในสัปดาห์นี้ อย่าลืมว่าการติดตามความสัมพันธ์ของ Bitcoin กับสินทรัพย์อื่นๆ อย่างทองคำและอัตราดอกเบี้ยสหรัฐอเมริการวมถึงการไหลเข้าออกของเงินทุนใน Stablecoin เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในการทำความเข้าใจภาพรวมของตลาดคริปโตนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดสมัครเป็นสมาชิกช่องนะครับรับรองว่าจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของ Bitcoin และตลาดคริปโตอย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะที่ส่ง Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ